You have slain an enemy. Our turret is under attack. Shut down. Double kill. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Maniac. Wiped out. 5 seconds till the enemy reaches the
มาแล้วครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนด้วยนะฮะ
Troops deployed.
ตอนนี้ก็อยู่กับผม ST Gaming นะครับผม ก็มาอยู่กันกับอาร์กัสนะฮะ วันนี้ก็ลองเอามาเล่นสักหน่อยนะครับ เพราะว่าวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่ ก็ได้ปรับมาใหม่แล้วนะฮะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการปรับใหม่ของเขานี่จะทำให้มันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะฮะ มา <laughs> เจอกับอาร์กัสเหมือนกันนะผมหนีก่อน โอ้โห การปรับมาใหม่ที่ผมเข้าไปอ่านมานะก็จะมี skill หนึ่งนะฮะที่เขาปรับมาให้ใหม่นะ คือว่า skill หนึ่งเนี่ยเราสามารถดึงตัวคู่ต่อสู้หรือฝั่งตรงข้ามเนี่ย ดึงเข้ามาหาตัวเราได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลอง แมวดีกว่า <laughs> ก็ประมาณนั้นนะที่ผมเข้าไปอ่านมานะฮะ สำหรับ skill 2ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แต่ว่ารูปโฉมของอาร์กัสนี่เปลี่ยนไปนะ น่าจะเท่กว่าเดิมนะ ส่วน skill ติดตัวนี่ก็พอไอเขาเรียกอะไร ไอแถบแดงๆข้างล่างมันเต็มนะ มันก็จะฟัน ได้ประมาณ3ทีมั้ง เดี๋ยวดูนะ นี่อ่ะ โอ้โห ไม่ไหวครับผม โอ้โห เล่นยากกว่าเจอกับซัน นี่ขนาดมาคลาสสิกเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวรอกันก่อนนะ เดี๋ยวขอสักเลเวล4เดี๋ยวเราเจอกันดีกว่า <laughs> โอ้โห ไม่ได้เล่นนานเลย มันไปไม่เป็นเลย skill มันจะดีขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ว่าที่แน่ๆเลย skill ulti ของเขาก็จะอยู่ได้แค่5วินาทีนะ ก็ได้อยู่นะครับสำหรับ5วินาทีนะ ก็ต้องใช้ให้คุ้มละ
Enemy has been slain.
เดี๋ยวฟาร์มกันก่อนนะ ขอฟาร์มกันก่อน ยังไม่เลเวล4มาละเลเวล4แล้วครับ ก็เดี๋ยวดูนะฮะ โอ้โหตอนนี้ก็ผ่านไป2 นาทีแล้วนะว่ะ ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แต่ต้องวิ่งนะฮะวิ่งไล่ล่าหน่อย วิ่งไปเปิดโหมดอมตะสักหน่อย มีเหมือนกันนะฝั่งนู้นเขาก็เอาอาร์กัสมานะฮะ ก็น่าจะเอามาลองนะว่า ปรับใหม่แล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้แต่ผมไม่ได้เล่นนานเลยว่ะไอตัวอาร์กัส ไม่ได้จับนานแล้วครับ พุ่งไป สอยตัวหลังนี่แหละมา เตะเข้าป้อม โอ้ชูนเป็นมวยเว้ยอีกทีนึง
An enemy.
เอาตายกู
Slain. Enemy has been slain.
โอ้โห เรียบร้อยนะโดนชูเตะนะฮะ score kill ตอนนี้ก็ ฝั่งนู้นนำไป1 แต้มนะเป็น3-4อยู่เลยนะ
Has been slain.
ไม่เงี้ยเจอกันลิงมาดิมาดิทักทายไปก่อน แต่ skill หนึ่งมันดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงคู่ต่อสู้มา แล้วก็เราก็กดใช้อีกทีหนึ่งนะฮะก็จะเป็นการตวัดดาบไปอีกหนึ่งทีนะ มันก็ดีนะผมว่าเพราะเวลา บางทีฝั่งนู้นเขาใช้ flicker นะเราก็ได้ตามไว้ตามเขาไปได้นะ เนี่ยเห็นไหม มันจะว่าดาบระยะของการตวัดดาบมันก็ไกลเหมือนกันนะฮะ สำหรับ skill แรกนะ เบื่อไอ้ซันจริงว่ะ มา ยืนตีกันนี่มา โอ้โห อะไรนักหนาวะ โอ้โหโดน damage ของ skill 2อะ แล้วเหมือนตรงกลางเราจะโดนแล้วนะ โอ้โหรอบนี้ทำไมโดนกดหนักจริงวะ มือตกไปแน่ๆเลยผมว่า นี่ผมก็ลอง เอามาเล่นเลยเนี่ยตอนอัดคลิปตอนทำคลิปนี่ก็คือว่าเล่นเลย ตอนทำคลิปนี้นี่ผมคือเล่นเลยนะฮะเพราะว่าเขาปรับมาปุ๊บผมก็เอาลองดู มาแล้วครับผมอีกหนึ่งที่ มาแล้วฮะคิวที่2นี่อ่ะไงนะ คิวที่3มาแล้ว โอ้โหแล้วฝั่งเราสเปซสปะมากเลยว่ะแทงก็ไม่มี แต่ชิวๆนะอย่าไปซีเรียส ก็มากันในโหมดคลาสสิกนะ
Our turret is under attack.
แล้วดูเหมือนคาริน่าเราจะโดนแล้วครับ เอามันดีเอามันดี กล้าหรือเปล่า โอ้โหสันไม่ใจว่ะ ไม่กล้าวัดนะ แต่ถ้าเมื่อกี้เขาเข้ามาก็น่าจะ ล่วงนะครับเขาอยู่กันเยอะมาก ชูชูไงนะชูมา โอ้โหแล้วเป็นคาริน่าเก็บไปได้ชู โอ้ไม่ไหวว่ะ แทงไปอีกหนึ่งที่ <laughs> เขาเรียกว่า last shot <laughs> ไม่ตามเนื้อไม่ตามเนื้อขี้เกียจตาม มันยังไม่จบนะไอ้ซันเนี่ย ต้องถอยก่อนมากับไอ้ก๊อต
Initiate retreat.
ถอยถอยถอยพวกถอย เลือดน้อยแล้วยังห้าว
Battle spell in cooldown.
โอ้โหเอาเรื่องกันเนี่ยมาในโหมดคลาสสิกก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อแล้วก็ได้ เห็นว่ามันมีโหมดใหม่เข้ามานะ เป็น ลุ่งอรุณหรืออรุณลุ่งอะไรสักอย่างแหละ เป็นแบบ Battle Royale นะฮะ ผมยังไม่เคยไปลองเลยว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย ไม่รอดครับ ก็เป็นแบบ Battle Royale นะครับน่าจะเป็น100 คนมั้งหรือว่าไงแหละ แต่ก็ไม่ได้อ่านนะ เข้ามาพอเห็นอาร์กัสปรับใหม่ก็เลยเอาลองดูวะ มา ได้อีกหนึ่งไอเทมนะ โอ้โหกอด โอ้โหกอดยิงแรงเหมือนกันว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย <laughs> ไอชูมยังจะเอาอีกเลยวะมา โอ้โหบังคับยากเหมือนกันเว้ย มาแล้วตอนนี้ก็5 คิวแล้วนะ
Our turret is under attack.
โอ้โหแล้วเหมือนโดนกดดันอย่างหนักเลยวะ โอ้โหตายตายแล้วกูป้อมแตกแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ย หลบแบบดิจิตอล โอ้โหโห รอดมาได้ไงวะ
Our inhibitor turret is under attack.
ใจเย็นพวกเดี๋ยวขอ ไปปั๊มเลือดก่อน โอ้โหคลินมันจะตีหลอดจริงอะ เล่นคลาสสิกแล้วจะตีทำไมไม่ต้องตีมันหรอก
Push first.
เราบวกกันแบบมันๆดีกว่า นั่นแหละนั่นแหละ เลลี่เดี๋ยวล่วงนะครับเดี๋ยวล่วงนะครับเลลี่
You destroyed the turret. An enemy has been slain. Enemy has been slain. Launch attack.
โดนป้อมยิง ก็ถือว่าโอเคนะใน โดยส่วนตัวของผมนะมันก็ดีอย่างนะครับแต่มันก็ มีข้อเสียเหมือนกันเพราะว่าเวลา เนี่ยเห็นไหม มันไปบังคับ skill ยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเล่นบ่อยๆมันก็น่าจะได้นะผมว่า แต่ถ้าถามเรื่องเอาลง rank ได้ไหมก็ต้องลองมาเล่นในโหมดคลาสสิกก่อนสัก 2-3 ตานะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างๆหรือเริ่มซีซั่นใหม่ผมว่า จะลอง เอาไปลง rank ดูนะตัวนี้นะ
Down. Ally has been slain.
เพราะ skill ulti ของเขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
Initiate retreat.
score kill ก็ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะ ก็ยังโอเค
Our turret is under attack.
มาได้เวลาบวกครับ นี่กอดก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหมาห้ามา เอาดิเอาดิ เอาดิลิงมาเอาดิ ไม่มีใครตาย กูตายแทน โอ้โห จัดหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย โอ้แล้วไม่มีใครมาเลยวะ น่าเบื่ออย่างเงี้ยนะพอเวลาบวกเนี่ย มามามา เอาดิมา โอ้โห2-1นะ2-1นะมามา2-1ครับมา ลิงก็ลิงเถอะมา โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันฮะ แล้วรู้สึกว่า ลิงฝั่งเรามันจะเข้าป่าแบบต่อเนื่องเลยนะ มันไม่ออกมาเลยว่ะเฮ้ย ฮ่าโดนอีกแล้ว
Enemy has been slain.
ไม่ทำงานเลยนะลิงฝั่งเรา นี่มันบังคับยากมากเลย โอ้โหแล้วดูเหมือนสกอร์คิวของเราก็นำแล้วเนี่ย ตึงแล้วแหละผมว่าตึงแล้วเนี่ย มันตึงแล้ว
Your team destroyed a turret.
เอาดิเอาดิเอาดิ
Our turret is under attack.
เอามันสิมันว้าไปเห็นต่อหน้าต่อตาแล้วยังจะไม่บวกอีกนะ เกิดเลยนะ
You have slain an enemy.
ไปเนี่ยเอาตะแล้วครับมา
Double kill.
เดียว
Triple kill.
ร้อย 53ปาเข้ามาจังหวะนี้
Maniac. Wiped out.
การตบไม้ตบมือสิ
You destroyed the turret.
เรียบร้อยน่าจะจบแล้ว เดี๋ยวรอให้ เนี่ยนะผมว่ามันก็ยังโหดเหมือนเดิมนะสำหรับอาร์กัสนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนี่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะ
Victory!
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ